แกร่งดังเช่นภูผาใหญ่และสูงเสียดฟ้าหนึ่งชีวิตคือธรรมดา กี่รอยแผลยินดีรับมา ในคราที่โลกโหดร้าย ไม่หลีกหนีไปไหนไม่เคยคิดหวั่นไหว รายงานไว้ใครได้ชื่นชมหนึ่งชีวิต
ว้าว หล่อมากนะฮะ เราเริ่มต้นกันด้วย เอาจุดเริ่มต้นเลยดีกว่าครับ มันมายังไงครับ ปรากฏการณ์ ดัม-มะ-ชา-ติ ทำไมต้องเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ 30 จังหวัด
จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่ พวกผมทำอัลบั้มกันในห้องอัด ตั้งแต่ตอนแต่งเพลง ตั้งแต่ตอนที่อัดเสียงมัน แล้วเรารู้สึกว่า เพลงของอัลบั้มที่เราทำในอัลบั้มนี้มันต้องการ ภาพและเสียงและสีสันเพื่อให้เพลงที่เราทำในตอนนั้นมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นมันสมบูรณ์มากขึ้น ในความรู้สึกที่เรารู้สึกตอนนั้นคือเราคิดว่าการทำอัลบั้ม ดัม-มะ-ชา-ติ ชุดนี้มันไม่ได้จบแค่ตัวที่มันเป็นเสียง ไฟล์เป็นเสียงไว้ฟังแค่เท่านั้น มันต้องการคอนเสิร์ตมันต้องการ ธีมของภาพที่มาสอดคล้องกับ เพลงที่เราทำซึ่ง เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น เรื่องดีที่เราได้ทำคอนเสิร์ตซึ่งมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้
เห็นตูนนี่แหละฮะที่เป็นคนบอกผมว่าไปเจอผู้คนมากมายทุกคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ตูนตอบเขาว่ายังไงฮะ
ใช่ คือตลอดที่เรา ปล่อยซิงเกิลตั้งแต่ เรือเล็กควรออกจากฝั่งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนเข้าเซเว่นเดินไปตลาดไหนเดินไปที่ไหนทุกคนจังหวัดไหนก็แล้วแต่ คำถาม 90% พี่ตูน เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
เป็นสำเนียงต่างๆตามท้องถิ่น
สำเนียงต่างๆจริงๆจริงๆจริงๆเป็นสำเนียงต่างๆกันทุกคนถามคำถามเดียวกัน ผมก็ เมื่อไหร่เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่จน มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ผมก็เลย ช่วง2 เดือนที่แล้วผมก็เลยได้ตอบเขาไปว่า เราจะไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่
เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก
เราจะมีคอนเสิร์ตโคตรใหญ่
<laughs> ซึ่งคือสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นี่เองมันโคตรใหญ่ตรงที่ว่ามันใหญ่ใหญ่แล้วใหญ่อีกไปทั่วประเทศ
คือมันไม่ได้ใหญ่ในตัวของในแต่ละโชว์ที่เราไปมันผมคิดว่ามัน เราไม่ได้อยากทำอะไรที่มันอลังการแบบดูแล้วแบบโอ้ใช้เงินเยอะจังใช้ต้องมีคนมาดูเยอะแต่ว่าเราอยากทำอะไรที่มันใหญ่ในความรู้สึกของเราเอง การทำอะไรที่ บางทีมันรู้สึกว่ามันเกินตัวในแต่ละครั้ง ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เราทำคอนเสิร์ตที่ Live in Crown ที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนช่วงทำคอนเสิร์ตนั้นมันมีแต่ความตื่นเต้น มันมีแต่ความสนุก มันมีภาพที่ไม่เคยเห็นที่เรารอที่จะได้เห็นเยอะแยะไปหมด ซึ่ง นี่แหละมันเป็นความรู้สึกใหญ่ของเรา การที่ได้ตัดสินใจทำอะไรที่มัน ลังเลไม่แน่ใจบ้างแต่เรารู้สึกว่าเราจะเต็มที่กับมัน ผมคิดว่า มันใหญ่สำหรับผมครับ
ถ้างั้นให้ปิ๊กเสริมหน่อยฮะว่าเขาบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่เที่ยวนี้แล้วมันดันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ย้ายไปเล่นทั่วประเทศโดยความพิเศษมันคืออะไรครับ
สำหรับความพิเศษในคอนเสิร์ตใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ปกติเวลาเราจัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านๆมาจะจัดแค่รอบเดียวเต็มที่ก็สองรอบใช่ไหมครับ แล้วก็พวก production พวกระบบเวทีเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะถูกใช้ในที่ใหญ่ๆแต่พอเวลาเราไปเล่นที่เล็กๆเนี่ยมันก็จะเล็กตาม แต่คราวนี้เนี่ย เราจะยกทุกอย่าง ที่ เหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบเวทีเครื่องเสียง production ระบบทุกอย่าง ให้ไปในทุกๆที่ที่เราไปเลย จะมีความสมบูรณ์แบบมากๆครับผม
คืออันนี้ผมเสริมปิ๊กได้เลยนะว่าขนาดตอนที่เขาเริ่ม set up การซ้อมในห้องซ้อมเนี่ย เรียกว่าแทบจะดีไซน์ห้องซ้อมใหม่เลยนะครับเหมือนผมนึกว่าเขากำลังต่อตัวต่อกันดั้มอยู่นะครับคืออุปกรณ์ทุกอย่างนี่คือ พยายามจัดเพื่อให้เหมาะสมกับการแสดงในครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแตกต่างจากครั้งที่แล้วค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นสิ่งใหม่ที่เราอยากจะนำเสนอให้กับผู้ชมก็เลยต้อง set up นานหน่อย
แต่ดูมีความสุขมากนะฮะเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับยอดครับ เพลงล่ะครับเพลงที่จะเลือกมาเล่นเนื่องจากว่าโอ้โหพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วตอนนี้โอ้โห Bodyslam ก็มีอัลบั้มออกมาเยอะแล้วฮะเล่นหมดไม่ไหวแน่ๆนะฮะจำนวนเพลงมันมากเลือกเพลงกันอย่างไรครับมันจะแตกต่างจากทุกครั้งที่ดูมายังไงครับ
ก็คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้มันจะต่างกับอัลบั้มก่อนๆมาคือ แต่ก่อนเราจะออกอัลบั้มใหม่ปุ๊บเราจะไปเล่นตามร้านตามผับอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาครับทำให้โชว์หนึ่งเราสามารถเลือกเพลงใหม่ได้แบบไม่กี่เพลงอะไรเงี้ยครับแต่คราวนี้มันไม่มีส่วนนี้แล้ว
ครับ
ใช่แล้วก็สามารถเลือกเพลงในอัลบั้มใหม่ได้เยอะขึ้นแล้วก็รวมถึงคนที่มาดูด้วยครับกลุ่มคนที่มาดู ใช่ผมว่าน่าจะเป็นคนที่แบบตั้งใจจะมาดูพวกเราจริงๆครับแล้วก็แน่นอนว่า
นี่มันคือมาดูคอนเสิร์ตอะไม่ใช่แค่มาดื่มแล้วก็เพลิดเพลินไปกับดนตรีมา
ใช่ครับ มาดู หญิงอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ก็ และคิดว่าทุกคนอยากจะฟังเพลงในอัลบั้มใหม่ด้วยครับ
หนึ่งครับมีคำถามมาเหมือนกันผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับว่า จะมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วยังฟังเพลงอัลบั้มใหม่ไม่ครบเลยแล้วยังไงอ่ะแล้วเดี๋ยวถึงเวลาแล้วจะร้องได้เหรอบอกว่าจะเล่นเพลงอัลบั้มใหม่ตั้งเยอะ
ก็ถือว่าได้ประกาศตรงนี้ไว้เลยแล้วกันนะครับว่า เราจะเริ่มทัวร์วันที่ 12 ตุลาเป็นจังหวัดแรกที่สุพรรณบุรี 12 ตุลาแต่เราจะวางอัลบั้มใหม่ในวันที่ 25 กันยายนนี้ครับผมทั้ง
นั่นเป็นข่าวดีของแฟน Bodyslam ทุกคนนะฮะดังนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจได้ว่าได้ฟังครบทั้งอัลบั้มก่อนที่จะถึงทัวร์แรก
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะฮะดังนั้นขอให้สบายใจได้นะครับในเรื่องนี้ พี่ชัดครับดูพี่ชัดเนี่ยเป็นคนมุ่งมั่นมากนะฮะในเรื่องการเตรียมตัวนะครับรูปร่างก็ฟิตมากเลยนะครับ จึงอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับเพราะว่าทุกทีสมมติตอนนั้นเราทำนั่งเล่นกัน4รอบเราก็ว่าเยอะแล้วอะแต่เที่ยวนี้กำลังจะเล่น30กว่ารอบเนี่ยคุณเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ
ก็พวกเราก็ ซ้อมฮะ คือตอนนี้ก็เข้าห้องซ้อมกัน เกือบจะทุกวัน ก็แบ่ง part กันซ้อมส่วนตัวบ้างอะไรบ้างก็ มีไปออกกำลังกายกันบ้างนิดหน่อยอะไรฮะ
สังเกตคุณโอมนะฮะใครดูนะคุณโอมซูบลงเห็นเลยนะฮะ นี่ซูบลงแล้วนี่ซูบแล้ว ผมจำได้ตอนทำนั่งเล่นด้วยกันมันอ้วนกว่านี้นะฮะตอนนี้ดูดีขึ้นนี่เกิดจากการฟิตซ้อมนั่นเองใช่ไหมฮะ แต่ก็เห็นสั่งข้าวกล่องเบิ้ลทุกวันเลยตอนซ้อม งั้นถามโอมเลยก็แล้วกันฮะรู้สึกยังไงบ้างครับนี่ตอนนี้เข้าห้องซ้อมแล้วแล้วก็อีกไม่นานนะฮะต้นเดือนตุลาคมวันที่12ตุลาคอนเสิร์ตแรกของปรากฏการณ์ ดัม-มะ-ชา-ติ จะเปิดการแสดงที่สุพรรณบุรีบ้านเกิดของตูนตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็แน่นอนครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นเรื่องใหม่ที่เราเองก็ยังไม่เคยไปเจอแล้วก็ด้วยความที่ production มันเป็น full scale อย่างนี้เนี่ยเราเคยเห็น เวลาที่ศิลปินต่างประเทศเนี่ยมาเขามี world tour ของเขาเนี่ยเขาก็จะยกไอ้ก้อนโชว์เนี่ยครับ ไปในทุกที่ที่เขาไปซึ่งเรากำลังจะทำเหมือนเขาซึ่งแต่ก่อนเราก็แบบได้แต่อิจฉา แต่วันนี้เรามีของเราขึ้นมาอย่างนี้จริงๆอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นครับรอไม่ไหวแล้วพี่ครับผม
ตั้งเป้าหมายไว้ว่ากว่าจะถึงโชว์วันแรกจะลดอีกกี่กิโลฮะ
น่าจะเพิ่ม
น่าจะเพิ่ม
ยิ่งซ้อมหนักยิ่งกิน
เพราะเหนื่อย
ผมว่างผมไม่มีอะไรทำผมก็กินข้าวเล่นไม่มี
พี่ตูนครับ มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆทุกคนเกี่ยวกับปรากฏการณ์ ดัม-มะ-ชา-ติ นี้บ้างครับ มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ก็ เบื้องต้นเลยมีสิ่งที่อยากบอกคือไม่อยากให้ทุกคน รอที่จะไปดู DVD รอซื้อ DVD เก็บหรือว่ารอ ฉันไม่ไปของจริงแล้วไป ดู DVD ที่บ้านอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งแต่ผมไม่อยากให้ทุกคน รอที่จะไปดู
คิดแบบนั้น
คิดแบบนั้นใช่ คือผมอยากให้ทุกคน ได้เข้ามาร่วมอยู่ในบรรยากาศ ได้เข้ามาร่วมอยู่ในประสบการณ์เดียวกับวง ซึ่ง เป็นครั้งแรกแล้ว มันน่าตื่นเต้น ผมคิดว่าการทัวร์คอนเสิร์ตปรากฏการณ์ ดัม-มะ-ชา-ติ ครั้งนี้มันจะเป็น สิ่งใหม่ที่มีแต่เรื่องราวน่าสนุกสนาน แล้วก็ภาพบรรยากาศในคอนเสิร์ต ผมรับรองว่าทุกคนจะรู้สึกแตกต่างจากที่เคยดู Bodyslam มาใน 12 ปีของวงดนตรีวงนี้ มันจะเป็น อีกครั้งหนึ่งที่เราได้ทำอะไรที่เป็น เขาเรียกว่า ผมขอแยกคำว่าปรากฏการณ์ของผม คือปรากฏการณ์ของผมไม่ใช่อะไรที่มันเป็นเรื่อง คีโมเป็นเรื่องแบบยิ่งใหญ่มาก แต่ปรากฏการณ์ของผมและของวงที่เรารู้สึกคือ เราแยกเป็น เราจะทำสิ่งนี้ให้ปรากฏ แล้วมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีกับเรา แล้วก็แฟนเพลงทุกคนอยากให้มาดูกัน ทั้ง 30 กว่า จังหวัดที่จะเกิดขึ้นครับผมแล้วเจอกันครับแล้วเจอกันครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ Bodyslam เตรียมตัวเพื่อที่จะเปิดมินิคอนเสิร์ตนะครับในวันนี้นะครับ ช่วงนี้ขอเชิญ Bodyslam เตรียมตัวก่อนขอเสียงปรบมือให้กับ Bodyslam ก่อนนะครับ
ดังเช่นภูผาใหญ่และสูงเสียดฟ้าหนึ่งชีวิตคือธรรมดา กี่รอยแผลยินดีรับมา ในคราที่โลกโหดร้าย ไม่หลีกหนีไปไหนไม่เคยคิดหวั่นไหวจะงานไว้ใครได้ชื่นชมหนึ่งชีวิตท่ามกลางคลื่นลม มีปะปนดี ร้าย ที่ สอง จะฟ้า ที่ไฟ ทำ ที่หก สัก ใจมันยัง ไม่เคยสวมกอด วันที่แสงงดงาม จาก แต่สุดฟ้าได้โดนกัดกร่อนมันยังคงสอนใจ เสียงคนชายหน่อยละ
วันนี้ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ตั้งใจมาฟัง ข้อความจากพวกเรา Bodyslam แล้วก็พี่เต็ดครับผม ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน ขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ทุกคน สำหรับงานนี้ครับผม อย่างที่ผมได้บอกใน ช่วงสัมภาษณ์ที่พี่เต้สัมภาษณ์นะ คือ คอนเสิร์ตใหญ่ ที่เราตั้งใจ ที่จะทำขึ้น ในครั้งนี้ จริงๆแล้วผมรู้เลยว่ามันเกินตัว มันค่อนข้างเกินตัว มันค่อนข้างที่จะ ไม่แน่นอนกับอะไรหลายๆอย่างครับผม แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่พวกเราตัดสินใจ ที่จะทำทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่อันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราตัดสินใจคือแฟนเพลง Bodyslam ทุกคนทั่วประเทศครับผม ไม่รู้ทำไมตัดสินใจทำในตอนที่ยังมีแรงเหลืออยู่ตอนนี้ไม่รู้จริงๆว่า จะได้ทำมันจริงๆไหมหรือจะได้ทำมันจริงๆเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับผม ไม่ว่า อีก 4-5 เดือนที่จะเกิดทัวร์นี้เกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะสำเร็จคนดูเยอะคนดูน้อย แต่ละจังหวัดเป็นยังไงผมไม่รู้แต่วันนี้ แค่พวกเราได้ตัดสินใจ ที่จะเริ่มงานนี้ที่จะทำมัน พวกเรารู้สึกมีความสุขมากและรู้สึกสำเร็จมากในสิ่งที่พวกเราตั้งใจขอบคุณแฟนๆ Bodyslam ทุกคน12 ปี ถือว่าคอนเสิร์ตใหญ่ปรากฏการณ์ ดัม-มะ-ชาติ นี้เป็นการฉลอง 12 ปีของวงดนตรีวงนี้ทั่วประเทศใครอยู่จังหวัดไหน แล้วเจอกันเด้อ ไม่ว่ามันจบลงแบบไหนครับผม ชีวิตก็ยังคงสวยงามเสมอ ไกลสักไกลเกินตา เพียงสายลมผ่าน ขอบฟ้าจะเปลี่ยนสี จากอยู่
เป็นฝน โปรยปราย คือ โลกนี้
แล้วเจอกันนะเมืองไทย